ข้างหลังผมเนี่ยคือเครื่องบินขับไล่มิกยี่สิบเอ็ดหรือที่มีฉายาเรียกในฝั่งตะวันตกว่า Fishbed นะครับ อันนี้รัสเซียไม่ได้ตั้งให้นะครับ แต่ว่า ฝั่งตะวันตกประเทศฝั่งตะวันตกเป็นผู้ตั้งให้ว่า Fishbed ซึ่งจะแปลว่าอะไรนั้นคิดว่าท่านคงจะทราบเองจากการเปิด Dictionary แต่ว่ามันมีประวัติความเป็นมาเนี่ยค่อนข้างจะยาวนานมาก คือมันเริ่มตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ ในช่วงที่เกิดสงครามเย็นใหม่ๆรัสเซียต้อง สร้างเครื่องบินจำนวนมาก เพราะว่าเห็นกำลังทางอากาศเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้สงครามเนี่ยจบเร็วที่สุดถ้าหากว่าเกิดสงครามกับฝ่ายตะวันตก สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือว่าการสร้างเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูงเนี่ยแต่ว่าราคาถูก เอาไว้ขายให้กับชาติที่เป็น พันธมิตร หรือว่า อาจจะให้เปล่าในบางกรณีนะครับ สิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นในโรงงานของมิโกยันและกูเรวิชหรือว่าที่เรียกว่ามิกนะเพราะว่า ชื่อมิกเนี่ยมันจะผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่ามันมาจากไหนมันมาจากคำว่า มิโกยันและกูเรวิชเป็นชื่อจริงๆก็คือเป็นนามสกุลของสองนักออกแบบซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักออกแบบของ ฝ่ายอากาศยานของกองทัพอากาศโซเวียตในยุคนั้นนะครับ อาเตมมิโกยัน และ มิคาอิล กูเรวิชสองคนนี้มารวมกันก็คือ เอ็ม ไอ จี มิกครับ เครื่องบินมิกเนี่ยมีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับตั้งแต่มิกหนึ่งมาจนถึง มิกสิบเก้าและมิกยี่สิบเอ็ดลำที่จอดอยู่ข้างหลังนี่แหละครับ มิกสิบเก้าเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีประวัติเกียรติประวัติ ยอดเยี่ยมมากในสงครามเวียดนามเพราะว่ามีความคล่องตัวสูงและก็ทำลายเครื่องบินของฝ่ายอเมริกันไปได้เยอะส่วน มิกยี่สิบเอ็ดนี้ก็ถือว่าดีกว่านะครับอันนี้เราจะมาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างมัน จะประกอบด้วย ส่วนที่สำคัญก็คือเครื่องยนต์และตัว airframe และปีกนะครับปีกเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเล็กเพราะว่าต้องการทำความเร็วให้สูง ดังนั้นเนี่ยมิกเนี่ยจะมีความเร็วสูงมากประมาณ สองจุดศูนย์สอง มัคนะครับ น้ำหนักบรรทุกเนี่ยรวมทั้งตัวเครื่องเนี่ยเวลาบินบินขึ้นเนี่ยประมาณเก้าตันตัวเครื่องเองหนักประมาณเอ่อสี่ตันกว่าๆนะครับ แล้ว มันยังสามารถบรรทุกอาวุธประเภทอากาศสู่อากาศและพื้นสู่อากาศได้พอสมควรแต่ว่าข้อเสียคือว่ามันจะบรรทุกอาวุธได้ไม่มากนะเพราะว่าปีกเล็ก อีกอย่างนึงก็คือว่า ไอการปีกเล็กเนี่ยมันทำความเร็วได้ดีในช่วงความเร็วสูงๆแต่ว่าพอในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยมันอาจจะบังคับยากสักนิดหน่อยนะครับ ในสงครามเวียดนามเนี่ยมิกยี่สิบเอ็ดถือว่าเป็นคู่ปรับของ เครื่องบินอย่าง เอฟ สี่ Phantom เลยเพราะเจอทีไรนี่ได้ หักเหลี่ยมเฉือนคมกันเป็นประจำ แล้วก็มีทั้งที่มิกเสียท่า เอฟ สี่ เอฟ สี่ เสียท่ามิกเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นมวยถูกคู่นะฮะของสอง สองแบรนด์เนี่ยมาเจอกันทีไรแล้วก็ จะได้มีวีรกรรมให้ได้เล่าขานกันมาตลอด เอาละครับ ไม่ว่ามิกเนี่ยจะทำงานอย่างไรหรือว่ามีส่วนประกอบอย่างไรที่เรียกว่าต่างจากเครื่องบินของฝ่ายตะวันตกในตระกูล F เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จะเริ่มตั้งแต่หัวเครื่องอะไรครับว่ามันเป็นอย่างไร ในส่วนนี้คือส่วนที่เป็นหัวเครื่อง หรือว่าเราจะเรียกได้ว่าเป็นท่อ intake หรือว่าท่อดูดอากาศเข้าของเครื่องก็ได้ คือจริงๆแล้วเวลาที่เขาใช้งานเนี่ยเขาจะถอดกรวยสีแดงนี้ออกนะครับ กรวยนี้ปิดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปทำอันตรายกับตัวเครื่องยนต์ ส่วนหัวกรวยตรงนี้ถ้าหากว่าใช้ความเร็วต่ำเนี่ยมันก็จะหุบเข้าไป หมายความว่ามันจะยุบเข้าไปมากนิดนึงเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยเข้าไปผสมกับเชื้อเพลิงในตัวเครื่องยนต์เนี่ยมากขึ้น เพื่อให้มีแรงดันแรงยกมากขึ้น แต่คราวนี้เมื่อบินสูงขึ้น หรือว่าบินด้วยความเร็วสูงขึ้นเนี่ย ตัวกรวยเนี่ยก็จะ ยืดออกมาข้างนอก ก็จะยืดมาแบบประมาณขนาดนี้แหละครับ เพื่อให้อากาศเนี่ยเข้าไปผสมกับเชื้อเพลิงในปริมาณที่เหมาะสมต่อความเร็วและความสูงนะครับ อันดับต่อมาเนี่ยคือ ส่วนที่เรียกว่า speed brake ตัวเนี้ยมันจะติดอยู่สองข้างคือซ้ายขวา เวลาใช้งานเนี่ยถ้าหากว่าต้องการจะลดความเร็วเนี่ย ตัวนี้ speed brake เนี่ยก็จะเปิดออก แล้วก็ความเร็วของเครื่องเนี่ยก็จะลดลงเลย อันนั้นก็เป็นส่วนของ pylon นะครับ ที่เรียกว่า hard point ที่เอาไว้ติดพวกอาวุธอากาศสู่พื้น และอากาศสู่อากาศ ซึ่งมันก็มีขีปนาวุธที่เรียกว่า ประสิทธิภาพสูงนะฮะไล่ตามความร้อนได้ดีพอๆกับ Sidewinder ของฝ่ายอเมริกัน เรามาดูใกล้ๆกัน นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นจรวดที่เรียกว่า ปล่อยกันเป็นฝักเลยหลายๆลูกพร้อมๆกันได้นะครับ เพื่อทำลายเป้าหมายภาคพื้นดิน ปีกเนี่ยของ มิกยี่สิบเอ็ดเนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับทรงเดลต้าซึ่งจะ เล็กนะครับ ทำให้ทำความเร็วสูงได้ดี นะครับ แล้วต่อมาก็จะถือคือส่วนที่สำคัญคือส่วนที่เป็น cockpit ครับ cockpit ของ มิกยี่สิบเอ็ดเนี่ย จะดูเผินจะไม่แตกต่างจาก เครื่องบินของฝ่ายตะวันตกเท่าไหร่ แต่ว่า เวลาที่นักบินดีดตัวออกมาเนี่ย ตัว ฝาครอบเนี่ยจะไม่ดีดออกก่อน เหมือนกับเครื่องบินตระกูลเอฟทั้งหลาย แต่ว่ามันจะออกมาพร้อมกับเก้าอี้เลย และตัวฝาครอบเนี่ยจะมาเป็นตัวที่กันลมนักบินไว้ไม่ให้ลมเนี่ยมาถูกนักบิน แล้วเมื่อได้ความสูงที่พอเหมาะเหมาะสมต่อการกระตุกร่มแล้วเนี่ย ตัวฝาเนี่ยจะก็จะดีดออกไป และตัวนักบินก็จะกระตุกร่มได้เอง โดยอัตโนมัติลงสู่พื้นได้โดยปลอดภัยครับ ในบรรดาเครื่องบินที่ถูกผลิตออกมาจากสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็นเนี่ยถือว่า มิก ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นเครื่องบินที่ ถูกผลิตออกมาได้มากที่สุดเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เครื่องนะครับมีใช้งานอยู่ใน หกสิบ ประเทศที่เป็นบริวารและแม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการใช้งานกันอยู่ในหลายประเทศเพราะว่ามันสามารถจะอัปเกรดได้จากการที่เป็น เครื่องบิน ที่ มีเครื่องอำนวยความสะดวกน้อยเนี่ยมาเป็นเครื่องบินที่อยู่ในเจนสองไปปลายๆเกือบเจนสามเริ่มใช้งานได้ดีในหลายประเทศ นี่คืออีก ชิ้นหนึ่ง ของสิ่งที่เรียกว่าอนุสรณ์แห่งสงครามเย็นครับ